โอ้โหด่า โอเคครับ อันนี้เราเจอเนมิซิสหรือหรือเออตัวอะไรไม่รู้นะฮะ เราก็ดูนะฮะ เปิดกล่อง อ่ะโอเคครับ อันนี้รู้เลยครับว่าเจอตัวอะไร เวสเกอร์นะครับ โอเค มีคนร้องนะฮะ กระตุกนะ เฮ้ย ด่านนี้มันใช้ frame ใช้ frame rate ค่อนข้างเยอะนะ ผมก็ปั่นต่อเลยนะ อันนี้ผมเอาสาย stun ตู้มานะ โอเค ผมก็ไล่ปั่นไฟนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ stun ตู้หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะฮะ แต่ว่ามีคนโดนไล่แล้วนะฮะ อันนี้ผมเล่นคอเด็ดนะฮะ เล่นตัวหัวตัวหัวฟูนะ ชุดน่ารักน่ารัก เออ ไล่ปั่นไฟอยู่ตรงกลางนะฮะ กลางยานเลย โอ้โหแต่ตะขอกันใกล้ๆด้วยนะ ตะขอก็น่ากลัวนะครับ อ่า มีคนร้องนะ เก็บเรียวร้องนะฮะ มาก็ไม่บอก นี่ไง สตาร์ทตู้แล้ว ฮิว เพื่อโดน ลงมาสิครับผมรออะไร มันเอาผมแน่ มันเอาผมแน่แน่นอน เอื้อเรียบร้อย สตาร์ทตู้แล้วโดนเลยนะ
Seven minutes is all I can spare to
โดนเล่นในทันทีเลยนะฮะ ตัวสตาร์ทตู้ชั้นดีนะ มีเปิดตู้ด้วยนะครับ ช่วย สวย เขาจะเล็งผมหรือเปล่านะ ไม่เล็งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฮิวค่อยฮิว อ่ะฮิวก่อนฮิวก่อน มีคีฉีดยานะครับ เพราะว่าโดนติดเชื้อนะครับผม แล้วก็ ต้อง อันนี้นะฮะ โอ้มีคนล้มนะ ปั่นยังไม่ได้สักเครื่องนะ โดนแขวนไป สองรอบแล้วนะ คือทั้งผมแล้วก็ เอ่อทั้งเมกนะ อ๋อเรียบร้อยนะ เมกต้องปั่นไฟเสร็จนะ ปั่นไฟเสร็จแล้วต้องไปช่วยนะฮะ ปั่นไฟตรงไหน ข้างล่าง มาแล้วนะ อ่าหลบตู้ก่อนนะ ไม่มาก็ อ๋อมีมีคนเอาตะขอ ตะขอหลุดเองนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตนะฮะ อ่า ผมก็ไล่ปัดไฟต่อนะครับ โอ้ล้มนู่นเลยนะ แล้วก็ปัดไฟต่อนะครับ ข้างนอกต้องปั่นแล้วนะ ไม่รู้หลังยามีหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะ โอ้มีคนร้องนะฮะร้องกรี๊ดกรี๊ดดังเลยนะฮะ เปิดตู้เอาเอาเปิดตู้กรี๊ดมานะ แต่ผมไม่กรี๊ดนะครับ เพราะว่าผมเอา perk ข้างบนมานะ ก็ perk ก็คือเอ่อ perk กันกรี๊ดนั่นเองนะฮะ อ่า ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ แล้วเม็กทำอะไรอยู่วะ เม็กต้องไปช่วยนะ เดี๋ยวผมดูไอ้ไอ้หลังยานก่อนนะว่ามีเครื่องไหม โอเค มีเครื่องนะ ผมผมปีจะช้านะ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยว perk ซ้ายมือเดี๋ยวมันทำงานนะ ผมเพื่อไม่ให้เปิด perk ซ้ายมือทำงานนะฮะ โอเค หลบตู้ก่อนนะ โอเค เดินก่อนนะ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะ โอเค คนไปช่วยเพื่อนละนะ มีตู้ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห ล้มนะ เดี๋ยว ผมหลบตู้แถวนี้ก่อนนะ สตาร์ทตู้ มันต้องเปิดตู้แน่ๆ ไม่เปิดเด้ โอเค มาเพื่อนเรา โอเค หิ้วนะ แล้วเครื่องนู้นนะ ต้องปั่นละ อ่ะ เหลือไว้หลังยานพอนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไป เดี๋ยวชี้ให้เพื่อนปั่นตรงนี้ก่อนนะ เพื่อนปั่นตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ อ้าวเพื่อนไปไหนละ เพื่อนไปไหนไม่รู้นะ ผมก็ ไปปั่นเครื่องนู้นนะ โอ้โห เรียบร้อย เจอเวเกอร์ต้องใจเย็นนะ ถ้าเสียงหัวใจมาเราหนีเลย โอเค ขอร้องนะ ผมติดตาบอดนะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ต้องเล่นแถวยานนะเพื่อน เอาไม่มีใครช่วยอีก ผมไม่ได้เอาเดินเร็วมาด้วยนะ ก็เลยเล่นยากหน่อย มีคนไปช่วยละ ปั่นเลยครับ ก็มีเพื่อนปั่นอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าผมปั่นตรงนี้น่าจะ โซนไม่ได้ละ เพื่อนเล่นไหนวะเนี่ย เดี๋ยวรอใกล้กว่านี้นะ เปลี่ยนที่ เพื่อนเล่นให้อยู่นะ โอเค หลังยานโอเค เอาเขาปั่นหลังยานเสร็จนะผมก็ปั่นเครื่องนี้เสร็จพอดีนะ ผมได้สตาร์ทตู้มา ได้สตันมาคนหนึ่ง โอเค โอเคเครื่องนี้นะ อย่าว่านะเล่นแถวยานอะ โอ้เรียบร้อย หลบตู้ก่อนนะ ผมกดชิปรอเลย เดี๋ยวมันก็เปิดอีก มันเปิดตู้ไหนนะฮะเราต้องดู ไม่เปิดตู้เว้ย โอเค ปึ๊บ อ่าแล้วก็ เงียบ <laughs> ร้อง ร้องอีกแล้วนะฮะ <laughs> มีมีผมคนเดียวนะที่ยังไม่ร้องนะ น่าจะมีแฮดดี้ด้วยนะอีกคนหนึ่งนะที่ไม่ร้องนะ อ่าผมก็ปัดไฟชิวๆนะ ถ้าได้ยินเสียงหัวใจคือเราต้องหนีนะ อ่าโอเค มันพุ่งมา มันหาผมนะ ประตูหาไม่เจอ ไม่มีกรีด
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
perk บนผมแก้นะผมไปแก้ perk perk บนนะ ผมใช้ perk บนในการแก้นะอ่า มาอีกรอบไหมไม่มานะ มันไปแล้วนะครับผม ร้อง <laughs> ร้องยาวเลย <laughs> คนที่ไม่เอา perk บนมาเนี่ยเออ perk perk อุ้มนกนะเออเขาเรียกว่า perk อุ้มนกนะถ้าเกิดไม่ได้เอามานี่เขาจะกินร้องนะ เพราะว่าเขามี perk สุดยอดอาวุธนะฮะ ผมก็ปัดไฟต่อนะ ปัดยาวๆเลย สตาร์ตู้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะ ผมก็ต้องเนียนไว้อะ ฆาตกรก็ไม่ค่อยหานะ เขาไล่คนอื่นแล้วนะฮะ เขาเฟสสองกันหมดแล้วนะเหลือผมคนเดียวนะที่เฟสหนึ่งนะฮะ เอาเขา เขาโดนไขว่ก็คือตายเลยนะ เออ แต่ผมก็ปั่นเสร็จพอดี แต่ถ้าปั่นเสร็จก็เขามาหาแน่นอนนะ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไล่เป๊กแล้วฮะ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะฮะ โอ้โอ้ล้มยาวล้มนู่นเลยนะ เขาตายแล้วนะครับผม ผมเปิดประตูเลย กว่าจะพุ่งมาก็อีกนานนะ อาจจะพุ่งทางไหนก่อนอันดับแรกระหว่างโอ้โห ทางนู้นเลย สรุปผมรอดคนเดียวนะ อ่ะ ตู้ มาแล้วเปล่านะ ไม่มาแฮะ <laughs> มองไม่เห็นหรอก นอกจากแกจะต้องเปิดตู้อ่ะ ถ้าเขาคว้าออกทันก็เรียบร้อยนะ หลบตู้ มองไม่เห็น <laughs> ผมหลบตู้อยู่นะรอสตาร์ทตู้อย่างเดียว <laughs> ว่าไงหนู บลู <laughs> งงอะดิอ่างงอะดิ
ไอ้สัส
โอ้โหกะจะสตันตู้แต่ก็ไม่ได้สตันเลย ไม่เป็นไรครับผม ไม่ได้ไม่ได้ปัดไฟรวบเลยนะ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าโอเค ก็แต้มอยู่ที่ประมาณสองหมื่นนะฮะโอ้โหคนตายยังได้เยอะกว่าผมนะ <laughs> ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะผมไม่ค่อยได้ช่วยนะปัดไฟอย่างเดียวนะฮะก็ เซตนี้นะฮะก็ถือว่าเอาไปแกล้ง แกล้ง killer ได้นะฮะก็เป็นไงกันบ้างนะฮะกับช่อง TEEMO Gamer นะฮะสนุกกันหรือเปล่านะฮะใครใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกด LIKE กด subscribe นะฮะที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า